คือน้องต้องใส่ทั้งเครื่องช่วยหายใจคือเราอะใจไม่ดีตรงที่ว่าเขาบอกว่ามันจะมีเสี่ยงที่กระเพาะรั่วถามเขาว่าน้องมีสิทธิ์รอดไหม เขายังตอบหนูไม่ได้เลยพี่
ประเด็นก็คืออาจจะมีการคลาดเคลื่อนในการเตรียมยาที่จะให้น้องหลับกลายเป็นยาอีกตัวหนึ่งซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรด
ที่เข้าไปล่าสุดใช่ไหมคะเพราะว่า จะไม่ได้ข่าวน้องเลยตั้งแต่เมื่อคืน จะรู้อีกทีก็เที่ยงได้เลยอะค่ะ ทีเนี้ยพอเข้าไปอะค่ะคือน้องสั่นตลอดค่ะ
อืม
เนื่องจากไข้ขึ้นสูง40ค่ะแล้วทีเนี้ยต้องเช็ดตัวตลอดเวลาแล้วตอนเนี้ยคือน้องต้องใส่ทั้งเครื่องช่วยหายใจ
อืม
แล้วก็สายทางจมูกเพิ่มอีกหนึ่งสายซึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นสายอะไรอะค่ะแต่ทางที่พยาบาลเขาแจ้งทางคุณหมอเขาแจ้งอยู่ แต่ทีเนี้ยต้องเจาะทางคอให้เส้นเลือดดำอะค่ะเพื่อที่จะให้สารอาหารเขาต้องงดน้ำงดข้าว 100%
อืม
ค่ะต้องให้สารอาหารน้องเพื่อไป เขาเรียกฟื้นฟูกระเพาะอะค่ะที่ว่าโดน ตัวยาเนี้ยค่ะทำลาย คือตรงผ่านลำคอลงไปเนี่ยคือมันแผลเล็กน้อย
อืม
ที่อันตรายคือกระเพาะค่ะเพราะมันจะไปรวมกันอยู่ที่กระเพาะ
มาลงที่กระเพาะใช่ไหม
ทีเนี้ยทางหมอเขาแจ้งว่าทางเขาต้องดูอาการประมาณสัปดาห์เลยหรือ2 สัปดาห์
คือต้องเฝ้าดูอาการอยู่
คือต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดเลยอะค่ะ แล้วเขาไม่สามารถส่องกล้องแบบตลอดเวลาได้คือมันจะมีผลต่อกระเพาะน้อง ทีเนี้ยพี่ เราอะใจไม่ดีตรงที่ว่าเขาบอกว่ามันจะมีเสี่ยงที่กระเพาะรั่ว
อืม
กับ กระเพาะจะฟื้นฟูดีขึ้นแต่ทีเนี้ยมันไม่มีใครตอบหนูถามเขาว่าน้องมีสิทธิ์รอดไหม เขายังตอบหนูไม่ได้เลยพี่
ที่โรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาบอกว่าแจ้งไม่ได้ 100% แต่เขาจะช่วยให้ถึงที่สุด
ช่วยเต็มที่
ค่ะ
อืม ตอนนี้รู้สึกความรู้สึกของแม่เนี่ยกับน้าหรือป้าเนี่ยเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็รู้สึกเสียใจอะค่ะ เพราะว่าหลานก็ยังเล็ก แล้วก็เป็นเราเองอะค่ะ ที่เป็นคนไปเอายาตัวนี้ให้หลาน แล้วหลานน่ะได้รับประทานเข้าไปก็รู้สึกเสียใจอะค่ะ ว่าทำไมถึงต้องเป็นยาชนิดนี้ที่หลานเราได้รับประทานเข้าไปอะค่ะ แล้วก็เลยอยากจะให้ทางทีมงานบุคลากรทุกคนนะคะที่เป็นคนจัดยาหรือว่าเป็นคนส่งออเดอร์ของพยาบาลให้เราเพื่อไปรับยาที่ห้องรับยาค่ะ ได้ออกมาชี้แจงมานั่งคุยกับทางครอบครัวค่ะ เพราะทางตอนนี้ครอบครัวก็รู้สึกเสียใจกันทุกคนเลย เพราะว่าลูกหลานใครใครก็รักอะค่ะ
ตัวแทนไม่เอา
ไม่เอาตัวแทนเลยค่ะ เอาบุคลากรคนนั้น ถ้าเขาไม่ออกมา หนูให้ทางโรงพยาบาลมาเรียงตัวเลยนะคะ แล้วหนูเลือกเลย เพราะหนูจำรูปพรรณสันฐานเขาได้ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะห้องยา คนส่งออเดอร์ หรือคนที่ให้ หลานหนูรับประทานยาให้หมดสลิง
อืม
ค่ะ
ครอบครัว
จำได้หมดค่ะ
ครอบครัวจะยืนยันจะดำเนินการให้ถึงที่สุด
ใช่จะดำเนินการให้ถึงที่สุดค่ะ แล้วก็อยากให้บุคคลนั้นที่บังคับให้หลานหนูรับประทานยาให้หมดสลิงออกมาด้วยค่ะ ไม่เอาตัวแทน ไม่เอา ใครก็แล้วแต่ขอเป็นบุคคลนั้นที่หนูแจ้งเท่านั้นค่ะ
ประเด็นก็คืออาจจะมีการคลาดเคลื่อนในการเตรียมยาที่จะให้น้องหลับนะครับกลายเป็นยาอีกตัวหนึ่งซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับจึงทำให้ตอนให้ยากับน้องเนี่ยน้องเนี่ยเกิดอาการระคายเคืองขึ้นมานะครับซึ่งณตอนนั้นเกิดเหตุอยู่ในรถฉุกเฉินนะครับหลังจากนั้นก็เลยนำเข้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลสมุทรปราการเพื่อรับการดูแลเบื้องต้นนะครับ เรื่องที่ทราบก็คือประมาณนี้ครับแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ทราบว่าน้องเนี่ย หายใจ ติดขัดขึ้นก็เลยมีการใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลรามาธิบดี ครับผม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ